สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรกันนะคะ เพราะว่าเรามีธุระที่อำเภอสากเหล็กค่ะ ที่อำเภอสากเหล็กเราไปเจอร้านข้าวข้างทางที่อร่อยมากๆนะคะ ชื่อร้าน "เจ๊แต๋ว" นะคะ ร้านนี้ขายมา 40 กว่าปีแล้วค่ะ เมนูแนะนำที่อร่อยมากๆนะคะ ข้าวผัดพริกแกงถั่วนะคะ แล้วก็ข้าวผัดกะเพราค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็แวะเที่ยวที่ตลาดเก่าย่านวังกรดนะคะ ซึ่งมีร้านน้ำแข็งใสเจ้าอร่อยขายอยู่นะคะ ปรากฏว่าวันนี้ไปร้านปิดนะคะ ก็เลยต้องกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปเที่ยวชมสถานีรถไฟของจังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่งตอนนี้มีคนมากมายกำลังนั่งรอรถไฟอยู่นะคะ แล้วเราก็เดินทางต่อไปยังบึงสีไฟนะคะ เป็นบึงขนาดใหญ่ที่อยู่คู่กับจังหวัดพิจิตรมาช้านาน ก่อนหน้านี้นะคะ มีพื้นที่กว้างกว่า 12,000 ไร่ค่ะ ปัจจุบันขนาดลดลงเหลือ 5,390 ไร่เองค่ะ เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับ 3 ของไทยนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบลในอำเภอเมืองค่ะ ปัจจุบันมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสวน และก็สภาพแวดล้อมโดยรอบบึงสีไฟนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวบึงสีไฟนะคะ ตอนแรกเลยเราก็จะเจอรูปปั้นชาละวันขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นศาลากลางน้ำสี่ศาลานะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเจอสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ ปัจจุบันมีการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบึง จัดทำเป็นทางเดินแล้วก็ลู่วิ่งนะคะ มีเลนปั่นจักรยานรอบบึงยาวถึง 10 กิโลเมตรด้วยค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ มีสนามหญ้ากว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ ให้นักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารแล้วก็ชมวิวรอบๆบึงนะคะ สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ได้เลยค่ะ ตอนเย็นนะคะจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ มาใช้บริการสวนที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งค่ะ